ครับ
ได้ครับผม
ครับ ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ปีนี้นะครับบ้านดูมันดีนะครับผมพวกเราก็ได้มาร่วมงานกับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมแล้วก็มีซีรีส์ของพวกเราด้วยได้
ใช่
เข้าชิงรางวัลด้วยครับ
ครับ อืม
เป็นไงบ้าง
ลุ้นยังไงคาดหวังอะไรไหมครับ
ครับก็ ไม่คาดหวังไหมครับพี่แม็ก
ก็คาดหวังครับแต่ว่าแต่ว่าก็
อืม
ถ้าได้รางวัลก็ถือว่าอ่าเราก็ประสบความสำเร็จครับผมแต่ก็เชียร์ครับเอาใจช่วยกันนะครับผม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆถ้าเกิดแบบแฟนๆ
ใช่ครับก็ถือว่า
จะช่วยโหวตให้พวกเราก็ขอบคุณมาก
ถือว่าเป็นรางวัลที่เราได้ได้เออได้ทำผลงานมันออกมาครับ
อ่า
ครับ ผม ครับผมดื้อเฮียก่อนฮะดื้อเฮียมหาวซนนะครับผม
อาเดีย ครับผม
กำลังจะปล่อย spoil ตัวเต็มเอ้ยไม่ใช่กำลังจะปล่อย trailer ตัวเต็มแล้วนะครับผม pilot ตัวเต็มนะสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับผม
คลิป pilot ใช่ครับอีก ใช่ครับผม
แล้วก็ฝากติดทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ Two Worlds นะครับผมก็กำลังจะปล่อย
อืม
pilot แล้วหลังจากดื้อเฮียมหาวซนครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม็กกันนัทด้วยนะครับแล้วก็ซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมก็ก็ยังมีวันว่างรับงานได้อยู่ครับ
โอ้ยมี
อ๋อ
ใช่ครับ
ว่างหลายวันด้วย
เอ
ครับผม
ครับผม
อ
ชอบทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ
<laughs> ใช่ครับทุก
อะไรนะครับ
เอ้า
อา เลยชอบเจอกันพวกเรา
ทำงานเป็นข้ออ้างที่ได้เจอกันครับ
ก็ อื
เออ
มใช่ครับชอบทำงานเพราะเงี้ยแหละครับ <laughs>
คือต้องเสิร์ฟ
<laughs>
moment แบบความเป็นคู่อะไรให้แฟนคลับได้แบบเห็นตลอดเนาะ ของเราในนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆไม่ได้ถึงกับคำว่าเสิร์ฟอะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็เวลาเรามาเจอกันก็ใช้เหมือนกับ
แล้วสนิท
ใช่ครับสนิทกันแล้วก็สิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันก็จะเป็นอะไรที่เราต้องทำด้วยกันตลอดครับทำให้เราได้เจอกันตลอดอะไรเงี้ยครับก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆจนจน
ได้ครับ จน
จนไปเรื่อยๆเลยครับสนิทกันใช่
ใช่ครับยังไม่มีที่สิ้นสุดครับสสนิทได้มากกว่านี้อีกครับ
ไหนถึงไหนแล้ว
อีกตอนนี้ประประมาณนี้แล้ว
จนถึงขั้นแบบจนถึงขั้นใช้คำ
ประมาณปลายเส้นนี้
ครับ
นี้ได้ไหมรู้ใจกันและกันได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะครับ
อืม
แม็กนัทจ๋าได้ไหมจ๊ะ
ครับ
ครับ
ก็รู้ใจได้ไหม
<laughs>
ได้ครับ
อุ้ย
จริงๆพูดได้จริงๆครับเพราะเพราะว่า
ใช่
มองตาหน่อยสิ
เพราะเพราะว่า
มองตาก่อน
รู้ใจไหมครับ
ครับไม่
ใจอยู่ไหนนะใจอยู่ไหนนะ
อะไรนะครับ
เพราะรู้ ไอ้เพราะเหมือนเหมือนเวลานัดเครียดหรือแบบว่าเวลานั้นรู้สึกไม่ดีไงครับแต่
ครับ
จ้ะ
พี่แม็กเขาก็มองตานั้นเขาก็จะรู้เลยอันนี้จริงๆ
ใช่ครับเหมือนกับใช่
จะเดินเข้ามาโดยที่ไม่นัดไม่ต้องพูดอะไรเลยอย่างเงี้ยครับพี่แม็ก
มันครับ ครับ
ร้อนอ่ะ
ไม่มีกระดาษทิชชู่ครับแต่ว่าเนี่ย
ร้อน
พัดหน่อยพัดหน่อย
ครับ
เอ
อืม
อ
เป่าแบบไม่แน่ใจว่าจะหายร้อนก่อนหรือว่าจะมีอะไรก่อนหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกปรับคาถาแล้วกันครับเที่ยง
อยากแบบว่าถ้าใส่ถ่านได้นี่น่าจะดีเพราะว่าจะได้เพิ่มเบอร์หน่อยครับลมเบามาก
หายร้อนนะ
<laughs> ครับ
ฮะ ครับ
อืม
เรา
ครับผมก็จริงๆจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปีที่ดีของพวกเราเช่นกันนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ที่จะได้ถ่ายทำซีรีส์อีกสองเรื่องนะครับผมก็จริงๆอยากจะให้
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นปีเป็นปีที่ได้ทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆดีกว่าครับแล้วก็อยากจะให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะทำผลงานทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็จะดีมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เออที่จริงที่จริงมันมีการมูการอะไรไหมขออะไรพิเศษไหมแบบงานรุ่งๆปังๆอะไรเรามีการขอพรเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษไหมเวลาจะไปทำงานอย่างนี้ลูก
ครับ ครับ ครับ
อ่า
จริงๆก็พวกเราจะบวงสรวงซีรีส์ทุกครั้งนอกนอกจากบวงสรวงแล้วเราก็จะมี outing มีไปต่างจังหวัด
ใช่ครับ
มีไปสถาน สถานวัดต่างๆครับผมเพื่อเราจะไป ขอพรขอพรท่านดีกว่าครับผมแล้วก็ทุกแต่ว่าทุกๆอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพยายามมากน้อยขนาดไหนเราเราทุ่มเทขนาดไหนครับผมแล้วมันก็จะออกมา เป็นผลงานออกมาเองครับผมก็ยังไงเราก็จะทำทุ่มเทมาเต็มที่ครับเรื่องมูเรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องเสริมขึ้นมาครับ
ครับ
ครับผมนะได้แล้วก็ฝากผลงานหน่อยครับ MaxNat ครับ
ครับผมก็ฝากดื้อเฮียหาวาซนนะครับผมกำลังจะปล่อย teaser ตัวเต็มสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้แล้วนะครับผมแล้วก็
แล้วก็ Two World ด้วยครับผมก็ถ่ายทำ
ครับ ครับ
pilot เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมคิดว่าได้รับชมเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับ เร็วๆนี้เช่นกันครับฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
MaxNat นะครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
มามาจะขยับมานี้หน่อยลูกพี่ขอนิดนึงลูกพี่ขอนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ทำไมนะ ลูกครับครับพี่ครับลูกได้ mini heart ได้เลยโอเคขอบคุณนะครับครับอ่ะขยับ
ครับ
ขยับมาจริงๆลูก พี่จริง
ลูก
พี่จริง